ครับ สวัสดีครับเอ่อพี่น้องตอนนี้ก็ เวลาประมาณ บ่ายสอง ห้าสิบ สองนาทีครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมสองห้าหกสี่ครับมื้อนี้ ก็ ก็เลยอยากบันทึกภาพครับเอ่อเหตุการณ์ทางธรรมชาติคือมีฝนตกครับตอนนี้ ฝนก็ตกมาได้ตั้งแต่บ่ายสองครึ่งก็ประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับยังบ่ทันอ่าเซาตกอยู่แต่ว่าก็ค่อยลงจักหน่อยถือว่าตกตกเอ่อหลายเติบครับแฮงเติบครับมื้อนี้ กำลังร้อนๆครับ ฝนก็ตกมาโอ้ย <coughs> พื้นดินครับต้นไม้ใบหญ้าก็ สดชื่นขึ้นมาเลยครับ <coughs> เดี๋ยวผมสิถ่าย <coughs> ภาพ <coughs> บรรยากาศทางด้านหน้าบ้านผมให้เบิ่งครับปีปีกายผมก็เคยถ่ายครับผมเฮ็ดคลิปไว้ว่าไอ้ฝนมีนาครับประมาณวันที่สอง ที่สามมีนาสองห้าหกสามครับปีกายนี่ปีนั้นนี่ไอ้ พายุฝนครับแห้งแห้งคักกว่านี้ครับ ปีกายนี่ครับนี่ครับ คลิปปีกายนี่ด้านหน้าบ้านผมจะเห็นต้นยูคาเต็มครับสูงครับอันนี้ผมเพิ่งเอ่อขายไปครับ เขาเพิ่งมาตัดเอาไปได้สักประมาณสักเดือนสองเดือนนี่แหละครับก็เริ่มปงขึ้นมาแล้ว ครับเกิดเร็วครับต้นยูคานี่ทนทาน ครับ <coughs> ตอนนี้ก็ จะเป็นฟ้าหลังฝนแล้วครับนี่ก็เริ่มแจ้งออกมาแล้ว ฝนก็เริ่มค่อยลงจักหน่อยครับ รอบฝนซาลงจักหน่อยก็ ก็จะได้พาผลแล้วครับพุ่นนะสาวห้าน้อยอาหมวยน้อยพุ่นอยู่ทั้งพุ่น อาหมวยน้อยก็สิพาเดินทาง พุ่นละครับ น้องสองห้องหนองคายซิตี้พุ่นละครับ มื้อนี้ไปส่ง อาหมวยน้อย ก็เริ่มซาลงนะครับก็เลยเก็บบรรยากาศนี่ไว้ เบิ่งครับ ลง ใน YouTube ไว้นี่ก็ เบิ่งได้ตลอดครับจะได้เห็น เอ่อเหตุการณ์บรรยากาศเกี่ยวกับฝนฟ้า พายุในแต่ละปีเอาไว้เบิ่งครับผมว่า ไว้เบิ่งพี่น้องก็ได้เบิ่งนำกันครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ